하나님이 보호하사 우리나라 만세.
สิ่งแรกที่ทำเมื่อมาถึงโรงเรียนทำอะไรมาคะ
เมื่อวานกิน KFC แซบวิงอะไรเผ็ดมาก ว้าว โอ้ thank you เวลามาวิทยากรใช่ปะได้ energy วัยรุ่นแบบ
เยอะ
แรงมากอ่ะดีดีดี
ก็มีม.4 กับม.5
น่ารักมากเลยอ่ะ หมูปิ้งของแท้แต่อันนี้เมื่อก่อน5
จากแซ่บ อืม
บาทนะ
อืมหน้าโรงเรียน คิดว่าตอนนี้ก็ยัง5 บาทอยู่ถ้ามาซื้อหน้าโรงเรียน
ทำไมมันเหมือนเดิมอ่ะ20 ปีที่แล้วเวลาพี่ฮงอยู่โรงเรียนก็หมูปิ้ง5 บาทนะ
อืม
ทำไมมันเหมือนเดิมอ่ะ ครีม
อืม
หวานมาก
หวานมันเป็นครีมไงอืม
เหมือนเพิ่งทำ ทางโรงเรียนสั่งสตาร์บัคกับ หมูปิ้งให้น่าจะดูคลิปพี่ฮงบ่อยแน่นอนอ่ะ น่าจะเจ้าของโรงเรียนปะ เจ้าของปะ
ยังไม่เกี่ยวนะ
ขอโทษขอโทษนะครับผมจะไม่เล่นกับระบบนะครับ เหตุผลที่พี่ฮงมาเป็นทำ วิทยากร โรงเรียนบ่อยเพราะว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมรับเงินแค่แบบค่าน้ำมันอย่างเดียวเพราะว่าถ้าแบบดาราหรือศิลปินที่แบบมีชื่อเสียงอ่ะพี่ว่ามันจะมีหลายวิธีที่โดเนทเงินก็ได้หรือแชร์ความคิดเห็น experience
อืม
ให้แบบนักเรียนอันนั้นก็ถือว่าเป็น donate
อืม
เหมือนกัน ผมว่าไม่บังคับแต่ว่าอยากให้ศิลปินไทยหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ไทยอ่ะ ไปเป็นวิทยากรบ่อยมากเพราะว่าช่วงนี้มีวัยรุ่นอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือดารานักแสดงเยอะมากนะครับคือประสบการณ์เนี่ยจ่ายเงินซื้อไม่ได้ เลยอยากให้ทุกคน enjoy วิทยากร อารมณ์ดีมากเหมือนพี่ฮงเป็นดารา อยากรู้อะไรเหรอลูก สอนให้หมด แต่ชีวิตจริงพี่ฮงไม่ค่อยเจริญขนาดนั้นนะ
ชีวิตจริงไม่มีใครมาลุก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ก็อาจจะมีเรื่องสอบถามในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆนะครับข้อแรกอาจจะสอบถามเกี่ยวกับคอนเทนต์แรก ที่ว่าพี่ได้ทำ เป็นคอนเทนต์อะไรพอจำได้ไหม
จำไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
ไลฟ์หรือเปล่า คอนเทนต์แรกๆ
พี่อาจจะบอกได้ว่าจุดเริ่มต้นของการทำครั้งแรกอาจจะมาเกี่ยวกับแบบนี้ครับแล้วก็แรงบันดาลใจในการสร้างคอนเทนต์ เขาก็บอกว่าอะไรนะได้รับฉายาว่าเป็นเกาหลีปลอมอันนี้ที่จริงแล้วชื่อเขาเรียกอะไร
อ๋อ โรงเรียนนี้อ่านว่า
คือชื่อเต็ม
โนมิตรา ชาบูเทศ ชีบุทิ
อ่ะนะวะ นะวะมินซา อาตรานะวะมินทราชิบูยาชี
ชินุทิค่ะ
ชีนุทิตหอว่างนนทบุรี
อ้าวมา
ตอนที่โรงเรียนใช้ลิฟต์นักเรียนใช้ลิฟต์ไม่ได้
เหมือนกัน
เป็นสิทธิพิเศษ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
Let's go
ลบหน่อย
ดีว่ะ ใครก็จ้างได้นะ
อ่ะพร้อมยัง นะครับมีรางวัลนานาประการนะครับเยอะแยะมากมาย
สวัสดีครับอีวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับในวันนี้นะครับสำหรับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาประเทศไทยของเรา
ร้อนมาก ตอนแรกไม่เชื่อว่าประเทศไหนจะไม่มีหิมะแต่พอผ่านมาแล้วไม่มี มากจริงๆ
ไหนมีใครเคยฟังเพลงพี่ฮงบ้างไหมมีหรือเปล่ามีไหมมีไหมมีไหม
รังรังยารังรังยา
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าพอได้มารวมงานการทำคอนเทนต์นะคะแบบได้มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ
รู้สึกดีมาก
แค่นี้เหรอ โอเคจบได้เลยแค่นี้เลย มันแปลว่าอะไรคะพี่ฮง
เออแปลว่าอะไร
อ้าวแล้วถ้าบอกภาษาคือเราจะรู้กันได้ยังไงคะเนี่ย
นะโมตัสสะอาริกาโตนะมาสเตขอบคุณนะครับ
백두산이 하늘도 도록 하나님이 보호하사 우리나라 만세.
อะไรนะ แรปได้ยังไง ก็ ฟังเยอะๆแล้วก็ซ้อมเราอยากเป็นแรปเปอร์เหรอครับ ลองโชว์แรปหน่อย โย่ เก่งมาก เก่งมาก กอไก่ฉันชอบกินไก่ไก่ฮะ ขอไข่ฉันเป็นเกาหลีไข่ใหญ่ฮะ แล้วก่อนนะครับวันนี้คนที่เรียนไม่เก่ง ต่ำสุดต่ำสุด ต่ำสุดต่ำสุดคือใครครับ สวัสดีครับได้ GPA เท่าไหร่ครับ
1.6 ครับ
มีใครต่ำกว่า 1.6 ไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบูครับ
ชื่อบู จริงๆต่ำก็ยากมากยากมากแต่ให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวผม
สวัสดีครับ
เหมือน ดูด energy หมายถึงพี่ฮงดูด energy จากวัยรุ่น
พูดประมาณ10 นาทีถ่ายรูปอีก50 นาที
สนุกสนุกสนุก
อาเติร์
ยังไม่ได้กลับเลย ว้าวดีดี
Energy งานเช้า
ดี
แล้วตอนเย็นไปไหนนะ
ชาแนล
เออ
มันเป็น after party
อ่า
เป็น introvert ยากมาก after party เมื่อก่อนเคยไป after party Chanel ยืนอยู่คนเดียว
คนเดียว
แต่ก็กลับมา ยากอ่ะ แล้วออมคิดว่าพี่ฮงเป็น introvert จริงไหม
จริง
เหรอ
จริง
คนอื่นไม่เชื่อเลย
อืม
สวัสดีครับ
อันนี้ใครนะคะ
พี่นง
เป็นใครเหรอคะ
เป็น Makeup Artist ที่เก่งที่สุดในไทย
ว้าย
ยุ่งที่สุดในไทย
ไม่
แล้วดิวมาได้ยังไงคะเนี่ย
น่าจะพี่เฟิร์นปะ จริงๆ พี่หนงอะเก่งมากเลยนะ เพราะว่าเป็น
อ๋อ
Makeup Artist ที่นวดหน้าก่อนแต่งหน้า มันแตกต่างกันมาก
เป็นแค่ makeup artist เหรอคะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรกันไหมคะ
ก็เป็นภรรยา เป็นภรรยาพี่ฮงค่ะขอโทษจริงๆไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลย
แฟนคลับชอบเวลาพี่ฮงใส่เสื้อกล้ามนะคะ
เนี่ยเหรอ
อืม
สร้อยสวยจังเลยอ่ะ
สร้อยนี้ใช่ไหมครับ
อืม
Chanel เคยไปร้าน Chanel อยากดูราคา
อืม
กระเป๋าใช่ปะ ทำตัวเหมือนคนรวยเพราะว่าถ้าแพงไปแบบ
อืม
for ก็ best for ก็ pace ไม่ได้ไงก็แบบทำตัวเท่าไหร่นะ
อืม อืม
600,000ค่ะ สวัสดีครับ แล้วก็ไป Uniqlo ต่อ
อืม
อุ้ย
ทาง Chanel ครับ ผมรัก G-Dragon มากๆ ถ้ามีใครสนใจส่งกระเป๋า Chanel ยินดีต้อนรับนะครับ ว้าว ในห้องน้ำก็มี Chanel ว้าว โถส้วมก็เป็น Chanel ป่ะ น่าจะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ โอ้สุดยอด ว้าว Chanel Chanel ทุกคนครับ พี่ฮงมีเพื่อน <laughs> แล้ว ที่งาน Chanel สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อตาลใช่ไหมครับ วันนี้พี่ฮงก็ยืนนั่งตรงนี้คนเดียว คุณตาลก็นั่งคนเดียวเหมือนกันก็เลย น่าจะใส่เดียวกันแน่เลยอย่างเงี้ยก็เลยทักไปคุยนะครับ คน introvert มันยากเนาะโซเชียล นะครับขอบคุณที่เพื่อนวันนี้นะครับ
น้องฮงหนูรอข้างในก่อนก็ได้นะ
Yes sir.
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
เอาได้
พ่อออกไปทำธุระข้างนอก
โอเคได้
ฮงอยู่ไทยมากี่ปีแล้วนะ
21 ปีปีนี้
แล้วตอนนี้น้องฮงอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ 33
เขาไม่ได้แค่พูดไทยชัดนะเขาด่าชัดด้วยพี่อ้อย ด่าเลย
ด่าเก่งมากด่าเก่ง
พูดไม่ค่อยชัดแต่ด่าชัด
ขออนุญาต สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาถ่ายรายการของ ลูกสาวของพี่หม่ำเป็นเกียรติมากๆนะครับผม เป็นเจ้าของ Workpoint เนาะเกิดมาก็คุณพ่อเป็นพี่หม่ำเนาะ นะครับ น่ารักอ่ะ
แต่ คงเคยเจอ พ่อแล้วใช่ไหม
ถ้าผมเคยเจอหลายรอบแล้วครับตอนที่ถ่ายหนังก็รายการ
ถ่ายหนังเรื่องอะไรคะ
ของพี่อีทใช่
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่า
อืม ไม่หลงทางใช่ไหมตอนนั้น
เกือบครับเกือบที่ตอนขึ้นทางด่วน
เอ็มกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เอ็มพิมพ์มาบอกเขาพรุ่งนี้เมนูเมี่ยงหมูย่างเขาบอกว่าเขาบอกพ่อแล้วว่าเมี่ยงหมูย่างพี่อ้อยบอกว่าพ่อไม่ฟังเขาเลย พ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจัดการเองจัดการเองก็เลยเป็นแบบนี้
อ่า พ่อเข้าใจว่ามันเหมือนแบบเลย
สเปคผู้หญิงเป็นยังไง
ถ้าทุกผู้ชายเหมือนกันเนาะตอนเด็กๆคือนมประมาณนี้ตูดประมาณนี้เอวประมาณนี้
มึงพูดตรงไป
ขึ้นทางด่วน
หน้าอกประมาณนี้
หน้าอก
สะโพกประมาณนี้
กลางประมาณนี้
เออ เออเออ
ใต้ประมาณนี้
อ๋อแล้วอย่างนี้
ภาคเหนือประมาณนี้
เออ เออ
แต่
นี่ถ้าไปห้างมันป่านนี้มึงว่าจะประมาณเท่านี้
ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆไม่มีสเปคแล้วอะ
สเปคลดลง
ใช่ใช่ไม่ใช่ลดลงเลยนะคือแบบไม่มีแล้วอะคือถ้าถูกใจแล้วก็ถ้าคนที่มีมารยาทแล้วก็ถ้าคนที่แบบมีมารยาทกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับถ้า respect คนอื่นก็สเปคเลยใช่ไม่ได้เรื่องมากครับ จริงๆพี่มัมดังที่เกาหลีครับ
เหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนเกาหลีที่อยู่ที่เกาหลีก็รู้จักพี่มัมมาก่อน อ๋อคนที่ออกหนังอันนั้นใช่ไหม
องค์บาก
องค์บากใช่ใช่ใช่
แต่หนังองค์บากอะ
ทั่วโลก
ทั่วโลกเลยนะ เพราะว่าตอนที่องค์บากมา ตอนนั้นพี่อยู่แคนาดา พาเพื่อนไปดูเพื่อนฝรั่ง พอพี่บอกว่าคนเนี้ยพ่อพี่ทุกคนแบบจริงเหรอโหเท่จังเลย so cool อะไรอย่างเงี้ย
ว่าหัวเราะพ่อไหม
หัวเราะหัวเราะ แต่เอ็มต้องยอมรับเลยนะว่ายุคเนี้ยหนังซีรีส์เกาหลีอะทำดีมากพ่อมาก
เทียบฮอลลีวูดเลย
ใช่
มันสำหรับคนเกาหลี มันเรื่องอะไรนะ
story เขาดี
story ดี
story โครงสร้างเขาดี
ใช่ใช่
และเขาทำได้หมดเขาไม่มีบอกว่าอันนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้บ้านเราเอาเหล้าไปตั้งไม่ได้นะเกาหลีเขากินเฉย
นี่ยังกินโซจูแบบโอ้โห
เขากินเหล้าเฉยเลยแต่ว่า story เขาเทียบเท่าฮอลลีวูด
อืมเขาเก่งตรงที่ว่าเวลาเขาทำหนังหนึ่งเรื่องใช่ไหมถ้าเกี่ยวกับหมออะเขาก็ไปทำการบ้านเกี่ยวกับหมอมาจริงๆนะ
อืม
การบ้านมา
จริงจัง
ใช่ใช่
อืม
อ๋อใช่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 คนดูก็ไม่เข้าใจเนาะเพราะว่า
อืม
พูดอะไร
อืม
สายตาสั้นมากแต่ว่าเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะครับทุกคนตอนนี้วัดอันนี้
ใช่ครับคางวางลงเอาคางลงตรงนี้ โน้มโน้มโน้มตัวมาครับ
อ่า
โอเคโอเคชิดปุ๊บเสร็จแล้วเอาแขนวางบนโต๊ะครับ
อ่า
โอเคแขนวางบนโต๊ะใช่ครับ เดี๋ยวเชิญนั่งหลังครับ
โอเคครับอ๋อ
เทคโนโลยี เทคโนโลยี
ขออนุญาตครับ
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับแค่เช็คการอ่านครับ อ่านในหน้าจอครับอ่านตัวเลขครับ
86852ครับ23586ครับ69324ครับ82567ครับ
เยี่ยมมากครับเดี๋ยวดูอีกข้างหนึงครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
จริงๆผมมีแว่นเนาะแต่ว่าแว่นอะคือใส่เฉพาะตอนขับรถหรือทำงานแต่ว่าเวลาอยู่ช่วงปกติอะคือถ้าไปอีเวนต์หรือไปเจอเพื่อนหรือว่าไปห้างผมไม่ใส่แว่นตาเพราะว่ามันขี้เกียจใส่ทุกคนเข้าใจเนาะแต่ว่ากรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นผมเจอเพื่อนที่ห้างไม่ใช่เพื่อนเนาะเป็นเพื่อนเหมือนกันเป็นคนรู้จักกันแล้วก็เขาเป็นดาราด้วยเขาเป็นดังมากแต่ ผมใส่ตาสั้นอะก็เลยแบบ เข้าใจผิดทุกทีว่ารุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนเขาชอบพูดว่าฮงเมื่อวานนี้ กูเจอมึงที่ห้างอะทำไมกูหวัดดีมึงแล้วมึงผ่านไปเลยอะทำไมไม่ทักกูอะไรเงี้ย คือแบบผมไม่ตั้งใจนะคือไม่ได้ตั้งใจว่า 뭔가 일부러 무시하고 지나간 게 아니라 제가 눈이 안 좋아서 항상 아는 사람을 만나도 저게 그 사람인가? 저 사람이 맞나? 싶은 그게 항상 많아가지고 제가 이런 오해를 항상 많이 받았었어요. 선배들한테는 막 홍이 너 싸가지 없다. ทำไมไม่มีมารยาททำไมไม่หวัดดีรุ่นพี่แต่이런 오해를 많이 받아서 이번에 사실 수술을 라식 라섹을 뭐 이렇게 하려고 하다가แพงเนาะถ้ามีใครลูกค้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับคือแพงแล้วก็เลยอาจจะเริ่มจากใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแต่ว่าไม่เคยใส่คอนแทคเลนส์น่ากลัวมาก นะครับ ประมาณเนี้ยผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆไม่เห็นอะไรเลย ประมาณเนี้ยเห็น แต่ประมาณเนี้ยไม่เห็นอะไรเลย ประมาณเนี้ย กวนเตแล้ว เขาบอกว่าให้ลอง ใส่ก่อนแต่ว่า อันนี้ จริงๆในชีวิตผมไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่เลยเหรอ
มีเครื่องที่ใส่อัตโนมัติไหมครับ ต้องใช้มือ
ใช่ค่ะนั้นนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยว
อ่า
ช้อนเข้าไปใส่ตรงนี้
ใช้ช้อน
ใช้นิ้วชี้ช้อนข้างใน
อ่า อุ้ยแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งข้างซ้าย ข้างนี้ค่ะหยิบแบบนี้
หยิบแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เกรงตาไว้มองที่คอนแทคเลนส์เอาชิดเข้าตรงนี้เลย ก็จะดูดเข้ามาแบบนี้
1 2 3โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว อยากได้มากๆ อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่านี้ค่ะ
79,000
ใช่แต่ไม่รวมตัวนี้นะพี่
ไม่อยากได้แล้ว